มาอีกหนึ่งแล้ววันนี้ วันนี้วันศุกร์นะ เธออยู่ ป.ไหน ป.4 ชื่ออะไร
คุณอานนท์
เออ ทำไมไม่ตัดผมอะลูก
พ่อไม่สบาย พ่อไม่ว่าง
อ๋อ พ่อไม่สบาย โอเค ไม่เป็นไรนะ พ่อไม่สบายก็ไม่เป็นไร พ่อไม่ว่าง เดี๋ยวครูตัดให้นะ โอเคไหม ตัดทรงอะไร ตัดทรงอะไรวันนี้
นักเรียนก็ได้
ทรงนักเรียนนะ เอาหัวล้านเหมือนครูไหม <laughs> ไม่ชอบแบบนี้เหรอ ตัดให้นะ อย่างน้อยเธอก็ประหยัดเงินไปสัก 40 บาทนะลูกนะ เดี๋ยวครูตัดให้นะ โอเค แป๊บเดียวครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว เป็นไง สวยไหม
สวย
นี่ ดู ดู นี่ ดูตัวจริง คุณจริง นะ ได้นะลูกนะ ได้ไหม หล่อเลยนะ นี่ <laughs> ขนาดนี้ ผ้านี่ ครูไปเอาผ้าผูกมา ผ้าที่เขาใช้ในวัดนี่ ไม่มีผ้า ผ้านู้นหายไปแล้ว หาไม่เจอ ลูกนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ
ครับ
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม เอานี่